สวัสดีครับ นี่คือ insight News เด็ดพี่อัดจุรินทร์ติเงินดิจิทัลทุกดอก แนะรอทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภา เลิกทำตัวเป็นหมอดู คาดเดาปัญหาที่ยังไม่เกิด หวังเตะตัดขารัฐบาล วันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์ที่ปรึกษารองนายกกล่าวถึงกรณีที่นายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ สสบัญชีรายชื่อและอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตั้งคำถามรัฐบาลว่าหากเงินดิจิทัลจำเป็นจริงทำไมไม่ออกเป็นพรกแทนพรบและมองว่าเป็นแค่เรื่องก่อหนี้สนองนโยบายหาเสียงว่าตนก็สงสัยถึงท่าทีของนายจุรินทร์กับกรณีเงินดิจิทัลอยู่เหมือนกันคราวก่อนตัวท่านเองที่ออกมาบอกรัฐบาลว่าจะแจกเงินดิจิทัลก็แจกแต่อย่าเอาประชาชนเป็นโล่กำบังพอรัฐบาลผ่านการหารือและกำหนดกรอบการดำเนินโครงการโดยจะออกเป็นพรบกู้เงินนายจุรินทร์ก็ออกมาตั้งคำถามอีก ตนอยากให้นายจุรินทร์เก็บคำถามไว้ใช้ในกระบวนการรัฐสภาน่าจะดีกว่า ท่านเองจะได้ทำหน้าที่ฝ่ายค้านอย่างเต็มที่ไม่ใช่ทำหน้าที่ฝ่ายแขนประเภทติทุกดอกถ้าติเพื่อก่อตนก็ไม่ว่าแต่ถ้าติเพื่อหวังผลทางการเมืองอันนี้ตนรับไม่ได้ นายพร้อมพงษ์กล่าวต่อว่านายจุรินทร์เองก็เคยเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์น่าจะมองเห็นและเข้าใจถึงความลำบากยากเข็ญของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดและภาวะศึกสงครามที่ส่งผลกระทบไปทั่วโลก รวมถึงประเทศไทยก็ด้วยสภาพคล่องทางการเงินของบ้านเราแย่ลงอย่างเห็นได้ชัดหลายประเทศก็มีวิธีและใช้เครื่องมือกระตุ้นเศรษฐกิจที่แตกต่างกันไป ญี่ปุ่นมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยการปรับลดภาษีและแจกเงินให้กับครัวเรือนที่มีรายได้ต่ำสิงคโปร์อัดฉีดงบประมาณเตรียมแจกเงินเพื่อช่วยแบ่งเบาปัญหาเงินเฟ้อและค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้น กรณีเงินดิจิทัลที่รัฐบาลจะออกเป็นพรบกู้เงินก็เพื่อเป็นการเอาเงินใหม่เข้าสู่ระบบถ้าเราใช้งบประมาณที่เป็นงบปกติก็ไม่ได้เหมือนตักน้ำในบ่อเทลงบ่อแล้วน้ำในบ่อมันจะเพิ่มได้ยังไง การกระตุ้นรอบใหม่ก็ต้องใช้น้ำในบ่อใหม่จึงจะถูกการออกเป็นพรบก็ต้องผ่านกระบวนการรัฐสภาที่มีตัวท่านเองนั่งทำหน้าที่ฝ่ายค้านอยู่ก็ถือเป็นเรื่องดีที่ท่านจะได้ตั้งคำถามเพื่อตรวจสอบได้เต็มที่ นายพร้อมพงษ์กล่าวอีกว่าตนไม่อยากให้นายจุรินทร์ทำตัวเป็นหมอดูทำนายทายทักคาดเดาปัญหาที่ยังไม่เกิดเพื่อเตะตัดขารัฐบาล รัฐบาลมาจากพี่น้องประชาชนหาเงินได้ใช้เงินเป็นท่านควรจะรอทำหน้าที่ฝ่ายค้านในสภาน่าจะดีกว่าการออกมากวนน้ำให้คุณแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ตนอยากฝากถึงนักร้องทั้งหลายที่ดานหน้ากันออกมาทำงานกันในช่วงนี้ด้วยว่าอยากให้ท่านทั้งหลายช่วยเห็นใจพี่น้องตาดำๆหรือผู้ประกอบการที่เขารอเงินดิจิทัลกันด้วยนโยบายเงินดิจิทัลเป็นนโยบายที่ดีออกมาเพื่อสร้างพายุหมุนทางเศรษฐกิจท่านควรจะส่งเสริมหรือสนับสนุนถึงจะถูก ตอนรัฐบาลในอดีตบริหารมีเรื่องให้ร้องให้ตรวจสอบตั้งมากมายตอนนั้นคนพวกนี้อยู่ตรงไหนพอเป็นรัฐบาลที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำคนเหล่านี้รวมถึงนายจุรินทร์กลับมาค้านด้อยค่า ผมสงสัยว่าท่านทำเพราะอคติหรือเพราะกลัวว่าถ้ารัฐบาลทำดีบริหารเป็นและประสบความสำเร็จเหมือนโครงการในอดีตที่เคยทำให้เราท่านเห็นกันมาแล้วจะทำให้ได้คะแนนจากพี่น้องประชาชนกันแน่ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ